วิธีกำจัดฝ้าถาวรไม่มีจริงนะครับ ถ้าใครเนี่ยไปหลงเชื่อโฆษณาในมือถือนะครับ ที่เขาบอกว่าเนี่ยใช้วิธีนี้แล้วสามารถทำให้ฝ้าหายได้ถาวรเนี่ยไม่มีนะครับทุกคน เพียงแต่ว่ามันทำให้ฝ้าหายไปชั่วคราว มีไหมมี เช่น ตอนนี้มีครีมอยู่แบรนด์แบรนด์หนึ่งนะไม่พูดถึงชื่อแบรนด์แล้วกัน ราคาเซ็ตประมาณหลักหมื่นอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะต้องหยุดงานประมาณ 10 วัน แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราใช้ผลิตภัณฑ์นี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะลอกผิวหน้าออกไปชั้นหนึ่ง แล้วทำให้เหมือนฝ้าเนี่ยหายไปชั่วคราว แต่ถ้าคุณหยุดใช้ผลิตภัณฑ์นี้ในปีถัดไปฝ้ามันก็จะค่อยๆ ถูกสร้างขึ้นมา ดังนั้น เราไม่ได้กำจัดตัวสร้างฝ้านะ เรากำจัดเฉพาะฝ้าชั้นบนออกไป ซึ่งวิธีนี้ work ไหม work ถ้าคุณมีเวลาหยุดงาน 10 วัน ถ้าคุณสามารถนะครับทนกับผลข้างเคียงในการหน้าบวมหน้าลอกได้ 10 วันนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนที่แบบแพ้อะไรง่ายๆเนี่ยวิธีนี้คุณก็สามารถลองได้ เพราะว่าผมมีญาติห่างๆคนหนึ่งนะเขาเป็นคนรักสวยรักงามเนี่ยเขาใช้แล้ว work มากเลยทุกคนคือฝ้ากระเขามันลดจริงทุกคน แต่เพียงแต่ว่าพอผ่านไป 1 ปีเนี่ยเขาต้องกลับมาใช้เซตนี้อีก 1 รอบ ดังนั้น 1 ปีเนี่ยเขาต้องใช้ประมาณ 1 รอบ แล้วก็ต้องหยุดงานประมาณ 10 วันแบบนี้ทุกปีเลยเพื่อมีเวลาในการลอกฝ้าออกไปนะครับ คุณสามารถไปลองได้ แต่สำหรับใครก็ตามที่ไม่ชอบเสี่ยงวิธีนี้ไม่สามารถไปลางานได้ คุณอาจจะใช้เป็น anti melasma cream นะครับบวกกับ Perfect Skin ก็ได้ Anti Melasma Cream อย่างเดียวเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 3 เดือนในการลดเม็ดสีผิวส่วนเกิน แต่ถ้าเราทา Anti Melasma Cream ด้วยเช้าเย็น แล้วก็ทา Perfect Skin นะครับก่อนนอนนะคู่กันเนี่ยจาก 3 เดือนจะใช้เวลา 1 เดือนในการลดเม็ดสีผิวส่วนเกิน แต่แนะนำนะครับ ห้ามทาทั้งหน้าเด็ดขาด เพราะหน้ามันจะขาวด้วย ให้ทาเฉพาะตำแหน่งที่เป็นฝ้ากระเท่านั้น ดังนั้นใครสนใจนะครับ Anti Melasma Cream นะครับผมให้ราคาพิเศษที่ 599 บาท พิมพ์ 599 วรรคหนึ่งจะได้ Anti Melasma Cream ไป ส่วนใครก็ตามนะครับ สนใจ Perfect Skin ด้วยนะครับ ผมให้ราคาพิเศษนะครับ จากราคา 550 นะครับ ผมให้พิเศษนะครับ ที่ราคา 440 บาท โอ้โห ลดกันกระหน่ำแบบนี้ไปเลยดังนั้น ใครสนใจตัวไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นครีมทาฝ้าหรือ Perfect Skin ให้พิมพ์ชื่อที่ต้องการนะครับ แล้วก็สอบถามแอดมินเพิ่มเติมพร้อมกับแคปหน้าจอไปเลยนะ บอกว่าเนี่ยได้ราคาพิเศษมาจากคลิปนี้นะครับ รักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามชอบความรู้สั้นๆ แบบนี้ แบบที่ผมให้ความรู้จบภายใน 3 นาที คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนๆอีก รักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ